พบกับคู่ซีซูโม่อ่า
ซูโม วันนี้มีรถใหม่ไม่น้อยมานำเสนอนะคะ
ใช่แล้วฮะก็บอกเลยว่าเป็น Toyota Altis นะฮะอ่า
อ่า
หนึ่งจุดแปด Sport ปี สองพันยี่สิบเอ็ด
เรียกว่าไม่แค่แปดหมื่น
อ่า ใช่แล้วเรียกว่าไมล์น้อยมากแล้วก็บอกเลยว่าพี่พรที่เรามารีวิวเนี้ยเป็นเป็น gen ใหม่แล้วก็คือ model change แล้ว
อ่า ใช่
อ่าเขาเรียกโมเดล
ป้ายแดงราคาเกือบล้าน
จริงดิ
อ่า แต่ว่าราคาที่เราขายเนี่ยหายไปเป็นครึ่งเลยนะ
โอ้โห
อ่า
แบบว่าโฉมใหม่นี่ก็แบบหน้าตาสวย
ค่ะ เออ
สปอร์ตอ่าเข้ากับธีมเราวันนี้เลยฮะอ่ะ
ค่ะ อ่าสปอร์ต
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูเจ้าตัวติ๊กคันนี้กันเลย
เครื่องยนต์คันนี้เป็นเบนซิน หนึ่งจุดแปด ลิตร หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้า เกียร์ ซี วี ที ขับนุ่มมากเลยนะ แล้วก็ประหยัดน้ำมันเฉลี่ย สิบห้า กิโลลิตรเลย เท่าที่พี่ลองขับมาเนี่ย พวงมาลัยรุ่นนี้จะเบากว่ารุ่นก่อนหน้านี้ที่หลายๆคนเขาบอกว่ามันขับแล้วหนัก ขับแล้วรู้สึกมั่นใจขึ้นมากเลย
เนี่ยฮะพี่พรเราบอกเลยว่าที่เรารถเข้ามาแต่ละคันฮะเรารับประกันเรื่องโครงสร้างจริงๆฮะน็อตทุกตัวนะคะต้องไม่ไขไม่แกะอ่านี่ฮะโอเค
เออ เออ อ่า ไหนโฉมใหม่เขามีอะไรกันบ้างคะพี่การ์ด
ใช่ฮะเดี๋ยวก่อนสีที่ได้มานี่เป็นสีที่ยอดฮิตอีกแล้ว
ขาวมุก
ขาวมุกอ่าดูยังไงครับ
อ่า <laughs>
<laughs> โอเค
มุกเอามาค่ะ
อ่าก็เรียกว่าเจนใหม่นะพี่พรนะฮะก็เรียกว่าหน้าตาเป็นแบบแบบเนี้ยคือเขาออกมาตั้งแต่
เออ อืม
Vios
อ่าฮะ
นะครับ Altis
อ่า
แล้วไปถึง Luxury Car คือ Camry จะหน้านี้หมดเลย
แคมรี่ อ่า
อันนี้เรามาบอกว่ารถไซส์กลางยังได้หน้านี้เขาเรียกว่ายังได้ Luxury และสปอร์ตมากขึ้นด้วย
อ่าโอเค
อ่าก็คือนี่ฮะ หน้าก็จะเป็นแบบมีโลโก้ตรงกลางยิ้มยิ้มหน่อยมีเส้นโครเมียมตัดกับดำเงานะฮะอ่าข้างล่างก็เป็นกันชนแบบใหม่แล้วนะฮะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
นี่การชอบไฟมากที่สุดเลยอ่าได้ Daytime Running Light ในตัวอ่าไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์แล้วด้วย
Running Light อ่า ค่ะ
อ่าและนี่ที่สำคัญฮะ
โอเค
Altis Sport ต้องได้ล้อแม็กกับยางสปอร์ตจริงอ่าก็เรียกว่ายางให้มากับสองสองห้าสี่ห้าขอบสิบเจ็ดนิ้ว
อ่า โอเคเรียกว่าชุดแต่งกับล้อแม็กเนี่ยมาพร้อมเรียบร้อย
อ่า ใช่แล้ว ใช่ฮะ
อ่า
จริงๆเราเด่นเรื่อง Altis มากเลยขายตั้งแต่
อ่าฮะ
gen ปี สองพันสิบสี่ สิบห้า สิบเจ็ด Minor Change มาถึงตัวนี้ก็ยังเป็นตัวสปอร์ตอีก
เรียกว่ามาทุก gen แต่ว่าเราเน้นตัวสปอร์ตที่เป็นตัว limited เรียกว่าหายากนะคะ
ใช่ฮะ ใช่แล้ว อ่า
หาที่อื่นไม่มีมาที่ซูโม่คาร์นะคะ
ใช่แล้วฮะอ่านี่ฮะหูช้างก็ยังได้เป็นแบบไฟเลี้ยวอันนี้เป็นแบบธรรมดานะ
อ่า อ่า
อ่าเป็นหลอดอยู่นะแล้วนี่ฮะ
โอเค
โครเมียมอ่ามือจับก็ยังได้แบบโครเมียมอีก
<laughs> มาเรียบร้อย อ่า ค่ะ
โอ้เจ็บเข่าเลย โอเค
อย่า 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 action เยอะอย่า
อ่ะ
action เยอะ
ใช่ฮะช่วงนี้เขาไม่ค่อยดีอ่ะมาดูบั้นท้ายเรียกว่าบั้นท้ายนี่เปลี่ยนใหม่หมดเลยพี่พร
<chuckles> ค่ะ อา
อ่าได้เส้นโครเมียมยาวมาแล้วไฟท้ายดวงใหม่มาแล้ว
เอ อ
เป็นแบบ แอล อี ดี ครับ
ก็คือเรียกว่าดูแบบว่า
Luxury ไหม
Luxury ขึ้น
ใช่แล้ว
คล้าย ๆ กับ Camry แล้วเอ
ใช่แล้ว มองตูดมองหน้านี่ขี่ผ่านปั๊บ
อ เออ อา
อ่า
เรียกว่าดู Luxury ขึ้นเยอะ
ไม่มองไม่ทัน <laughs> โอเคก็เป็น Luxury แล้วเซ็นเซอร์หลังสองจุด
ไม่ใช่ ค่ะ ค่ะ โอเค
อ่าเดี๋ยวดูท้ายหน่อยเขาบอกว่า
อา
gen เนี้ยท้ายลึกอ่าเป็นไงฮะ โอเค
อา เรียกว่าลึกจริง
โอ้โห ลึกจริง ลึกจริงอ่า
อา เก็บของได้เยอะเลยนะคะ
ใช่ฮะปกติมันอยู่ๆแค่นี้นี่ลึกมากฮะวางถุงตรงถุงกอล์ฟพี่พรชอบอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ อา ไม่ใช่พี่แล้ว
ใช่ไหม
<laughs>
<laughs> ก็คือใส่ของได้เยอะ
เออ
การว่ารองเท้าก็มีครึ่งบั้นท้ายแล้วแหละ
พี่พี่
อ่า
พี่ไม่ ป ไม่ พี่ไม่เก็บถุงก๊อฟ <laughs>
เอาไว้เก็บถุงกอล์ฟนะอ่ะโอเค
ค่ะ
เห็นข้างนอกแบบสวยๆ สปอร์ตแบบนี้แล้วใหม่ขนาดนี้แล้ว
เออ
เดี๋ยวไปดูข้างในกันก่อนไหม
ค่ะ อาปะ ไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ
ได้ครับ
มาค่ะ อา มา เรามาดูภายในกันดีกว่านะคะ ก็คือตัวนี้เนี่ย ก็คือได้ตัว Push Start มาเรียบร้อยแล้ว กุญแจก็เป็น
อ่า
Keyless เนาะ แล้วก็ตัว
อ่า
พี่ชอบเบาะมันมากเลย
ทำไมฮะ
อา คือเบาะมันจะแบบทรงสปอร์ต แล้วก็แบบว่าเป็นแบบ
อ่า
Bucket Seat อย่างเงี้ย
ใช่แล้วฮะก็เรียกว่าเป็นแบบ
เออ
soft เนาะนุ่มมากอ่า
อาแล้วก็คือเดินด้ายขาวเพื่อให้มันดูแบบว่าสปอร์ตมากขึ้นนะคะ
ใช่อ่า อ่า แล้วก็ชอบอีกอย่างหนึ่งพี่พรหัวหมอนมันแบบเอนมารับศีรษะ
เออ อาเรียกว่า
อ่าบางทีไม่ต้องเอนมาอย่างนี้ละอ่า
อาเรียกว่าแบบนั่งสบายขับแบบว่าดูแบบ
ใช่แล้วฮะ
เฮ้ย ดูหรูหราดูมีอะไรมากขึ้นกว่า
อ่า
Altis รุ่นเก่า ๆ มากเลย
อ่า
นะคะ แล้วก็ตัวพวงมาลัยก็มาเรียบร้อยเนาะ พวกแบบว่า
อืม
เอ่อ Multifunction ทั้งหลายนะคะ
ใช่ฮะ
แล้วก็มีตัว เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะเลน
Blind spot
อ่า Blind Spot มาเรียบร้อยแล้วเพิ่มความปลอดภัย
อ่า ใช่แล้ว
นะคะ เสร็จแล้วก็ตัว เอ่อ หน้าจอเนี่ย Touch Screen มาอย่างใหญ่โตนะคะ
อ่า นี่ประมาณสิบนิ้วได้อ่าโหเมนูเยอะมาก
อา นะคะ อืม ก็คือเชื่อมต่อพวก เอ่อ
Android Auto
บลูทูธอะไร Android มาเรียบร้อย
อ่า
แล้วก็ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งคือ
อะไรฮะ
มี Wireless Charge
โอ้โห
นะ เหมาะกับยุคสมัยนี้ที่เราใช้โทรศัพท์ตลอดเวลาเนาะ
ใช่ฮะจริงๆ Wireless Charge เนี่ยจะให้มากับรถ D segment ขึ้นไปแต่วันนี้
อา
Altis ตัวนี้ให้แล้วอ่า
ให้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่แบบว่าอยู่บนรถบ่อย ๆ อยู่บนรถนาน
อ่า
ๆ ต้องขับรถทางไกลเนี่ย
อ่า ครับ
บางทีเราเชื่อม เอ่อ เชื่อม Android Auto เนาะกับ
อ่า
เอ่อกับเออ
บลูทูธ
ใช่ แล้วมันก็ทำให้กินแบตเนี่ย
อ่า
แล้วเราก็สามารถที่จะชาร์จไปด้วยระหว่างทางด้วยเลยนะคะ
ใช่ ใช่แล้ว โอ้โห
สะบ สะดวกสบายมาก ๆเลยนะคะ
โอ้โหแล้วตรงนี้ให้มาอีกฮะ
อา เอ่อ เบรกไฟฟ้า
อ่าเบรกมือไฟฟ้า
อา ตัว
เบรกโฮ
เบรกโฮ
ให้มาด้วย
อา เบาะเนี่ยปรับไฟฟ้าคนขับมาแล้วด้วย
โอ้โห อ่า
อา
แต่ก็บอกเลยคนขับได้เนี่ย
เรียกว่า อ่า
ประมาณหกทิศทาง
อ่า
อ่าคนนั่งก็มีฮะอ่า manual แต่ไม่ยากเลยฮะนุ่มๆเหมือนกัน
<laughs> อ่าอ่าโอเคก็คือเรียกว่าก็คือฟังก์ชันฟีเจอร์เนี่ยมา
โอเค ใช่แล้ว
พร้อมเรียบร้อยและตกแต่งเนี่ยตกแต่งมาแนว
เออ ครับ
two-tone นะคะอ่าเป็นแบบว่าคอนโซลสีดำตัดกับตัวคาสีออกเบจๆหน่อยนะคะก็ทำให้ดูห้องโดยสารเนี่ยค่อนข้างกว้างขวางเลย่ทีเดียวนะคะ
อ่า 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 ใช ออก luxury เลยเหมือนแคมรี่น้อยอ่ะ
อ่า อ่า Camry น้อยกับ
ใช่
ไมล์น้อยแค่ แปดหมื่น แต่ราคาหายไปกว่าครึ่งนะคะอ่าลืมเลยกล้องหน้าอ่ากล้องหน้าที่มาจากโรงงานเรียบร้อ่ยนะคะอ่าแล้วก็เรียกว่าความปลอดภัย <laughs> ครบถ้วนนะคะ
ใช่แล้วนี่ กล้องหน้าของโตโยต้า ติดมาให้เลย ใช อ่า อ่า ใช่แล้วเพราะโรงงานเนี่ยโตโยต้าให้มาทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเลยนะ
อ่า อ่านะคะไม่ว่าจะเป็นเอ่อฟังก์ชันฟีเจอร์ที่ครบถ้วนขนาดนี้กับไมล์น้อยๆขนาดนี้เดี๋ยวเราไปสรุปค่าตัวกันดีกว่าว่าคันนี้ค่าตัวอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ
ครับ ครับ อ่ะได้ครับ
สรุปเลยนะคะถ้าใครกำลังหารถซีดานเนี่ยที่ทั้งดูดีนะคะแล้วก็คุ้มค่ามากๆเลย TOYOTA ALTIS ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้คือคำตอบเลยป้ายแดงราคาเกือบล้านแต่ว่าตอนนี้เหลือแค่
ห้าแสนสามหมื่นเก้าพันบาทนะฮะอ่าแล้วบอกเลยไม่แค่แปดหมื่นเท่านั้นพี่พร
โอ้เรียกว่า โอ้โห ไมล์น้อยมากๆกับราคาผ่อนเบาๆแค่
อ่า เก้าพันเท่านั้นฮะฟรีดาวน์ไปอีกอ่าใช่แล้ว
โอ้ โอเค เรียกว่าถ้าใครอยากได้รถที่สภาพเหมือนป้ายแดงแต่ผ่อนเบาๆ
ครับ ใช่แล้ว อ่าฮะ
ต้องคันนี้เลย
อ่าเราอยากดูนะฮะเราอยู่ที่อ่อนนุชแปดสิบติดกับโลตัสมาร์เก็ตเลยฮะมาง่ายมากๆเลยฮะหรือถ้าใครอยู่ต่างจังหวัด
ค่ะถ้ามาไม่ถูก อ่าค่ะ
ทำไงฮะ
ทักเข้ามาเลยนะคะที่เพจของเรานะคะ Sumo Car นะคะอ่าหรือว่าถ้าสมมุติว่าไม่สะดวกก็โทรเข้ามาหาพี่การเลย
ครับ อ่า ได้ศูนย์หกหกหนึ่งหกสามห้าห้าหนึ่งหนึ่งรับสามสิบหกชั่วโมงฮะ
เอ้ย
อ่ะ
สามสิบหกชั่วโมงเกินแล้ว
สามร้อยหกสิบห้าวันครับผมอ่ารับสายตลอดเลยนะฮะอ่าก็
อ่าโอเค นะคะถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกก็คือสามารถส่งไฟแนนซ์ไปจัดถึงหน้าบ้านนะคะ
ใช่ ใช่แล้ว
ถ้าสมมติ
แล้วขับรถไปให้ด้วยถึงหน้าบ้านท่านเลยอ่า
อ่านะคะรีบทักกันเข้ามานะคะกับรถสวยๆไมล์น้อยราคาคุ้มค่าแบบนี้อยู่ไม่นานแน่นอนนะคะ
ใช่แล้ว ใช่แล้วฮะอ่าใครอยากดูรุ่นไหนอยากให้เรามารีวิวรุ่นไหนนะฮะก็คอมเมนต์มาได้นะอย่าลืมฝากกด
ค่ะ ค่ะ
subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยแล้วกันเนาะครับวันนี้การกับพี่พรลาไปก่อนครับกับคู่ซี
ค่ะ ซูโม่
ซูโม่